บางท่านสอบถามมาว่าผม เอาเชือกมาจากไหนเยอะแยะนะครับ <laughs> เอาเชือกมากางเต็นท์เอาเชือกมา ล้างอ่า tarp ล้าง flysheet อ่าเยอะแยะนะครับ เอามาจากไหนนะครับ คือนี่ครับ <laughs> ประมาณนี้นะของผมเยอะมากนะครับดูทั้งถุงผมมีดูครับคุณผู้ชมเยอะมากนะ นะครับ ก็เชือกมันมีหลายแบบนะครับ แต่ว่าแบบที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเป็นเชือกพาราคอตนะครับผมมันมีเชือกหลายแบบนะครับ แต่ว่าผมจะอธิบายแค่เชือกพาราคอตก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมว่าแค่พาราคอตนี่ก็เหลือๆแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเชือกพาราคอตนะ ถุงมันจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม นะครับ made in ยู เอส เอ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า จริงๆเชือกมันมีหลายแบบนะครับคุณผู้ชม แบบไม่มีถุงแบบนี้ก็ก็มีนะครับ ของผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นสีเขียวขี้ม้านะครับนะฮะ แล้วก็ไม่มีอ่าแถบสะท้อนแสงนะ ถ้ามีแถบสะท้อนแสงมันจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมเห็นไหม นี่ครับ นะครับ มันจะมีเส้นใยของแถบสะท้อนแสง แต่ว่าที่ผมซื้อมาไม่มี <laughs> ไม่มี ไม่มีเส้นสะท้อนแสงให้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ต่อมาทำไมถึงต้องเป็นเชือกพาราคอตนะครับผม เพราะว่าเขาเคลมว่า เชือกเส้นนี้นะครับ เชือกเส้นเล็กๆเนี่ยนะฮะ สามารถทนแรงดึงได้ สองร้อย กิโลกรัมนะครับ สองร้อย กิโลนะครับ เชือกเส้นนี้ถึงจะขาดนะ อ่ะเดี๋ยวผมตัดให้ดูเลย เดี๋ยวไม่เห็นภาพกัน นะครับ ตัดให้ดูสดๆเลยนะ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมอืม กล้องไม่ค่อยโฟกัสก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ฮะ มันจะมีเส้นเล็กๆประมาณเจ็ดเส้นนะครับผม ประมาณ หกเจ็ด เส้น นะฮะ นะ แล้วก็มัดกันเป็นเส้นใหญ่ๆ ต่อมานะครับ ถ้าจะใช้เป็นเชือก รั้ง flysheet รั้ง tarp เนี่ย ควรใช้ความยาวเท่าไหร่ดีนะฮะ ก็ต้องไปดูตลาดก่อนนะครับ ไปดูตลาดก่อนว่าเสาที่เขาขายกันเนี่ยนะครับ เสาที่เอาไว้ค้ำ flysheet ค้ำ tarp เนี่ยเขาส่วนมากเขาใช้สูงเท่าไหร่นะครับ ถ้า ถ้าเป็นเสาของอ่า k2 นะครับ เสา k2 จะสูงประมาณสองเมตรสามสิบนะครับ ถ้าเป็นเสาของวิดาลิโดนะครับ จะสูงประมาณสองเมตรสี่สิบอ่าผมตีกลมๆเลยแล้วกันนะครับอ่าเสาที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ที่เอาไว้กางอ่า flysheet เอาไว้กาง tarp เนี่ยสูงประมาณสองเมตรห้าสิบแล้วกันนะครับ ผมตีกลมๆนะ สูงประมาณสองเมตรห้าสิบอ่าดังนั้นเนี่ยเชือกของเราควรยาวประมาณสามเมตรนะครับ เผื่อไปด้วย เผื่อไปด้วยนะครับ เหลือดีกว่าขาดนะครับคุณผู้ชม ถ้าเหลือก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าถ้าขาดคุณไม่สามารถหาเชือกตัวอื่นมาต่อได้นะครับ โอเคนะครับ อ่ะทีนี้กะง่ายๆนะครับสามเมตรเนาะผมผมกะง่ายๆสามเมตร จริงๆผมอยากได้สักสามเมตรห้าสิบด้วยซ้ำนะครับ เผื่อไปเลยเผื่อไปเลยนะครับ อย่าไปซีเรียส ผมลืมบอกความยาวใช่ไหมครับตัวนี้อ่าหนึ่งร้อยฟุตนะครับหนึ่งร้อยฟุตนะฮะหนึ่งร้อยฟุตก็จะประมาณสามสิบเมตรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับที่ผมซื้อมานะที่ผมซื้อมาประมาณนั้นนะครับ อ่าวิธีการวัดง่ายๆก็แค่ดึงสุดแขน ดึงสุดแขนอ่าลองดูว่าสุดแขนของผมมันจะประมาณเท่าไหร่ ปกติคนเราเนี่ยถ้าดึงสุดแขนมันจะประมาณเมตรครึ่งนะครับนะมาดูกัน ปึ๊บ สุดแขนผมเท่าไหร่ปึ๊บ อ่า เมตรห้าสิบครับ สุดแขนผมเมตรห้าสิบนะ เห็นไหมครับเมตรห้าสิบนั่นแปลว่า ผมต้องทำแบบนี้สองครั้งมันถึงจะได้สามเมตรนะครับ อ่าลองดูนะนี่นะปึ๊บ หนึ่ง แล้วก็สอง นี่คือสามเมตรนะครับได้แล้วเส้นสามเมตรเส้นสามเมตรแต่ว่าผมยังไม่พอใจผมก็จะเอาอีกครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งก็คือเนี่ยจากนี่มาอกนะครับ เนี่ยเหยียดสุดเลยมาอก หน้าอกนะครับผม เนี่ยผมจะตัดปุ๊บ นะครับ อ่าเชือกเส้นนี้มันก็จะได้ประมาณสามเมตรสามเมตรห้าสิบผมไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดนะผมกะเอาประมาณสามเมตรห้าสิบต่อหนึ่งเส้นนะครับต่อหนึ่งเส้นนะฮะเสากลางเนี่ยใช้แค่สองเส้นนะฮะด้านข้างอีก อ่าใช้อีกสามเส้นนะครับข้างละสามเส้นถูกต้องไหมครับ อ่าสองข้างก็เป็นหกเส้นนะครับหกเส้น คุณจะต้องตัดทั้งหมดแปดเส้นนะครับคุณผู้ชมผมกลัวว่าเดี๋ยวไม่เห็นภาพกันนะครับอ่าสีเขียวนี่เป็น flysheet นะครับเป็น flysheet สีแดงเนี่ยคือเสานะครับเสาสูงสองเมตรสี่สิบนะครับอ่าประมาณนี้อันนี้คือมุมด้านบนนะครับมุม top view เนาะ แล้วก็มันจะมีเชือกนะครับยาวสามเมตรห้าสิบอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเส้นนะครับ เชือกยาวสามเมตรห้าสิบ หกเส้นนะครับแล้วก็มีเชือกยาวเจ็ดเมตร เจ็ดเมตรเนี่ยจะมีสองเส้นเห็นไหมฮะ นะครับเนี่ยเชือกสีชมพูเนี่ยเจ็ดเมตรนะครับทำไมต้องเจ็ดเมตรเพราะว่าเนี่ยฮะมันจะตอกสมอบกสองฝั่งเห็นไหม ตอกสมอบกเพื่อที่จะ ทำทรงทำทรงดันไฟช่อง flysheet ขึ้นให้มันสูงขึ้นนะครับ นี่ฮะป้องกันการล้มนะเวลาคุณจะดัน flysheet ขึ้นนะครับประมาณนี้นะฮะมันก็เลยยาวเจ็ดเมตรนะครับเห็นไหม นี่คือเชือกเส้นเดียวแต่ แบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับผมนี่ ตรงกลางก็เอาไปคล้องกับเสานะครับผมประมาณนั้นนะครับนี่ฮะเดี๋ยวไม่เห็นภาพกันผมก็เลย <laughs> ทำเป็นแบบนี้ให้ดูนะครับนะน่าจะเข้าใจนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า จริงๆเนี่ยเชือกไม่ต้องยาวถึงสามเมตรห้าสิบก็ได้นะครับประมาณสามเมตรผมว่าก็โอเคแล้วนะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนั่นแหละว่าเหลือดีกว่าขาดนะครับเหลือดีกว่าขาดนะ เสาตรงกลางนะครับใช้เชือกเจ็ดเมตรนะครับส่วนเสาด้านข้างใช้ความยาวประมาณสามเมตรห้าสิบนะครับอันนี้ส่วนตัวผมนะบางคนบอกว่าสามเมตรก็พอแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็เลยใช้เป็นประมาณสามเมตรห้าสิบต่อหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็จะมีสองเส้นที่ยาวกว่าเพื่อนนะครับนั่นก็คือเจ็ดเมตรนะครับสองเส้นนะประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมพอตัดออกมามันก็จะเป็นขุยๆแบบนี้ถูกต้องไหมครับคุณผู้ชมแบบนี้นะแล้วก็คุณก็ต้องอใช้ไฟลนหน่อยนะครับนี่นะ ไม่ให้มันแตกออกนั่นเองนะครับ บีบๆมันหน่อยนะฮะมันร้อนนะครับร้อนร้อนร้อน ต้องระวังอย่างยิ่งนะฮะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้กรรไกรตัดทรงมันนิดนึงนะครับ อ่าใช้กรรไกรตัดนิดนึง แต่งทรงมันนิดนึงแล้วก็ เผาอีกนิดหน่อยนะครับตัด จัดทรงจัดทรงนะครับ อ่าโอเคได้แล้วนะครับได้แล้วนี่ อ่าประมาณนี้นะฮะ อันดับต่อไปนะครับสิ่งที่คุณจะต้องมีนอกจากเชือกพาราคอร์ดแล้วแน่นอนว่าต้องเป็นตัวนี้ครับตัวรั้งเชือก ผมมีสองแบบให้ดูนะเพราะว่าผมมีสองตัวนี้นะครับ ผมมีสองแบบให้ดูแบบแรกก็จะเป็นสองรูแบบนี้นะครับ มันจะเป็นงอๆแบบนี้ นะ แบบที่สองก็จะเป็นสามรูนะครับที่เราคุ้นชินกัน นะฮะ ถามว่าแบบไหนดีกว่ากันสองแบบนี้นะครับผมว่าไม่ต่างกันนะไม่ต่างกันนะครับแค่ไอ้ตัวนี้มันสวยกว่าแค่นั้นเอง <laughs> ถามว่าตัวไหนทนกว่าก็ตัวนี้เลยครับนะครับหนามากนะตัวนี้ หนามากแต่ว่าตัวนี้เหนียวครับตัวนี้เหนียว ตัวนี้เหนียวนะครับนี่ ก็ใช้ได้เหมือนกันหลักการเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่า วิธีการใช้มันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับผม ถ้าคุณใช้ตัวนี้อ่ะลืมบอกที่ซื้อเข้า Shopee นะครับเข้า Shopee พิมพ์ว่าตัวเร่งเชือกนะครับ ตัวเร่งเชือกอ่าเดี๋ยวคุณก็เจอนะ อ่าแบบผมเนี่ยนะครับเนี่ย อ่าตัวนี้นะครับเวลาใช้นะสอดขึ้นด้านบนแบบนี้ปึ๊บนะฮะ แล้วก็สอดลงแบบนี้นะครับผม นะฮะเห็นไหมว่ามันงุ้มลงนะครับ อ่าที่ผมผมทำเนี่ยอ่าส่วนที่มันงอลงเห็นไหม ไม่ใช่แบบนี้นะครับแบบนี้ผิดนะครับ คุณ คุณสอดแบบนี้ผิดนะครับเนี่ยผิดนะ อ่าไม่ใช่ด้านนี้นะครับอีกด้านหนึ่งนะอีกด้านหนึ่งนี่ฮะมันเป็นงุ้มลงใช่ไหมครับ อ่าเราก็สอดขึ้นด้านบนแบบนี้แล้วก็สอดด้านล่างแบบนี้ถึงจะถูกนะครับถึงจะถูก นะครับแบบนี้นะแล้วก็ผูกเงื่อนไปเลยนะครับผูกก็ผูกธรรมดานี่แหละนะฮะ นี่นะครับผมโอเคเสร็จแล้ว ทำไงต่อเราก็ต้องดึงออกมานะครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว เห็นไหมครับ อยู่แล้วเห็นไหม <coughs> เพราะว่ามันจะไปขัดกันเห็นไหมครับคุณผู้ชมเนี่ยมันขัดกันอยู่ เห็นไหมครับมันขัดกันอยู่แบบนี้เห็นไหม เวลาคุณจะปรับคุณก็ทำให้เชือกมันหย่อนมันถึงจะปรับได้เห็นไหมครับเวลามันตึงมันก็จะเป็นการขัดอยู่แบบนี้เห็นไหมฮะ นี่ฮะมันขัดกันอยู่เห็นไหม นี่เห็นไหม ดึงยังไงก็ไม่ออกนะครับถ้ามันถ้ามันตึงแล้วเนี่ยฮะตัวนี้ work เหมือนกันครับตัวนี้ดีเหมือนกันนะอ่าอีกตัวนึงอ่าง่ายๆครับสอดไปเลยครับสอดขึ้นสอดลงนะครับสอดขึ้นสอดลง แล้วก็สอดขึ้นครับ สอดขึ้นสอดลงสอดขึ้นแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรนะเสร็จแล้วนะครับแล้วคุณก็มัด อ่ามัดตรงปลายมัน ปึ๊บแค่นั้นเองครับเสร็จแล้วเห็นไหม นี่ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ เวลาคุณจะเร่งเชือกขึ้นมาก็จะประมาณนี้เนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมฮะ แค่นี้มันก็ขัดกันแล้วเห็นไหมอยู่แล้ว นี่ฮะ นะครับ แบบนี้ก็ได้ครับไม่ยากนะนี่ อ่าคุณถนัดแบบไหนอยากได้แบบไหนก็ตามสบายครับผม นะใช้ได้เหมือนกันนะแม่ตัดผ้ามาอีกทีนึงผมหายนะครับ <laughs> อ่าอันดับต่อมานะครับคุณผู้ชมอ่าหูคล้องกับตัวเสานะครับในกรณีที่อ่าตัวนี้เป็นเส้นเจ็ดเมตรนะครับคุณผู้ชมอ่าเส้นเจ็ดเมตรทำยังไงนะครับก็อันดับแรกเลยคือหากึ่งกลางก่อนนะครับนั่นก็คือ สามจุดห้า เมตรเนาะอ่าสมมติว่าคุณได้กึ่งกลางแล้วอ่าตรงนี้คือตรงกลาง สามจุดห้า เมตรนะครับผมวิธีม้วนทำยังไงก็แค่นี้ครับ อย่างนี้นะปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็สอดขึ้นไปนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ คุณก็จะได้หูคล้องกับตัวเสานะครับเสายาวเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเนาะส่วนมากจะ สองจุดสี่ เมตรนะครับ สองจุดสี่ สองจุดสาม ไม่เกินนี้นะครับผมอ่าเห็นไหม อ่าตัวนี้คือกึ่งกลางเนาะแล้วก็คุณก็สอดนะครับใช้วิธีสอด นี่หักขึ้นมาแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วครับผม นี่ อันดับต่อมาเส้น สามจุดห้า เมตรนะครับทำเป็นบ่วงนะเอาไว้คล้องไฟชงไฟชีตก็ว่ากันไปนะครับอ่าดูนะปึ๊บ ทำให้มันเป็นวงกลมแบบนี้นะครับปึ๊บ สอดเข้าไปนะครับนะครับแล้วก็หักออกมาด้านหลังแล้วก็สอดเข้าไปอีก ดึงให้ตึงนะครับอ่าเรียบร้อยครับผม คุณก็จะได้บ่วงแล้วเห็นไหม นี่นะครับประมาณนี้นะ สมมุติแล้วกันว่าตรงนี้เป็นไฟชีตนะครับคุณผู้ชมคุณก็สอดเข้าไปในหูไฟชีตเนาะ สอดเข้าไปปุ๊บนะครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็ม้วนนะครับตรงนี้สอดเข้าไปนะฮะ พอสอดออกมาแล้วก็คุณก็หักไปด้านหลังนะครับแล้วก็สอดขึ้นมาด้านหน้า อ่าแค่นี้เองนะครับอ่า เรียบร้อยครับผมเห็นไหม ถ้าไม่ทันก็อ่ากลับไปดูใหม่นะครับนะฮะน่าจะทันกันเนาะประมาณนี้นะครับผม โอเคมาสรุปกันนะครับคุณผู้ชมสิ่งที่คุณจะต้องมีหนึ่งเชือกพาราคอตเนาะสองตัวเร่งเชือกนะครับ ความยาวยาวเท่าไหร่นะครับสุดแขนสองครั้งอ่าสุดแขนหนึ่งครั้งสุดแขนสองครั้งแล้วก็ครึ่งแขนอีกหนึ่งครั้งนะครับความยาวแล้วแต่คุณผู้ชมนะแต่ว่าผมจะเอาประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำประมาณหกเส้นเนาะ ความยาวประมาณสามเมตรห้าสิบเนี่ยทำหกเส้นนะครับความยาวเจ็ดเมตรทำสองเส้น อ่ามาดูนะครับหลังจากที่ตัดเชือกออกมาแล้วนะครับเราก็จะได้ เชือกความยาวเจ็ดเมตรนะครับมีสองเส้นนะฮะแล้วก็ความยาว สามจุดห้า เมตรมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเส้นนะครับผมความยาวสามเมตรห้าสิบมีหกเส้นเจ็ดเมตรมีสองเส้นนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกางดูนะคุณผู้ชม ที่ผมจะใช้เป็น k2 Extreme นะครับ เป็นเสานะความยาวต่อเสาหนึ่งเนี่ยสองเมตรสามสิบนะครับ แล้วก็ flysheet ก็จะเป็นโคซี่สามคูณสามนะครับคุณผู้ชมนะฮะ คลิปนี้ไม่ได้มาสอนกาง flysheet นะครับผม ก็ดูกันขำๆนะ เพราะว่าผมสอนไปเยอะแล้วเนาะคุณผู้ชม อันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของเชือกเฉยๆนะครับ มามากางกันครับ เชือกยาวเจ็ดเมตรมาก่อนเลยครับผม เชือกยาวเจ็ดเมตรเส้นที่สองนะครับ ถ้าตั้งตรงกลางได้แล้วอะไรก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับผม ด้านข้างจะเป็นหน้าที่ของเชือกสามเมตรห้าสิบนะครับผมมีคาไบเนอร์ด้วยนะนะฮะตัวเกี่ยว นะครับผมเพื่อความง่าย รูปร่างหน้าตาตอนเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะอันนี้เชือกยาวเจ็ดเมตรนะครับเห็นไหมผมว่ามันพอดีนะ ผมว่ามันไม่ได้ยาวจนเกินไปนะครับพอดีนะเชือกเจ็ดเมตรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเชือกยาวสามเมตรห้าสิบนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมมันก็พอดีนะฮะ ผมว่าก็ไม่ได้ยาวหรือไม่ได้สั้นจนเกินไปนะ แต่ถ้าใครอยากได้สามเมตรก็ไม่ว่ากันนะครับ <laughs> ผมใช้สามเมตรห้าสิบนะครับ ปกติคุณผู้ชมตรงนี้ผมต้องเสริมเสาใช่ไหมอ่าเสริมเสาขึ้นนะครับเพิ่มพื้นที่เนาะแต่ว่าวันนี้เอาเสามาแค่คู่เดียวนะครับ <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็คือเอามอไซค์มาด้วยนะครับมันขนไม่ค่อยได้นะเต็มแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับคุณผู้ชมอ่าส่วนใหญ่หลายๆเจ้าจะขายแค่ tarp flysheet นะครับไม่มีเชือกมาให้ไม่มีเสามาให้เราต้องหาเสาเองอ่าหาเสาเองพอหาได้ใช่ไหมครับแต่ว่าหาเชือกเองเนี่ยค่อนหาค่อนข้างยากนะครับก็เลยทำเองเลยนะครับทำอย่างที่ผมทำนี่แหละนะครับเจ็ดเมตรนะครับยาวสุดนะครับสั้นสุดสามเมตรห้าสิบนะฮะหรือว่าแล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ